ENTANEER เขาเป็นยอดชายเชิงช่างสร้างตึกรามโอฬาร
พยาบาลเขาเป็นขวัญใจ ENTANEER ช่างสุขใจเสียจริงๆ
สาวศึกษาช่างน่ารักยิ่ง สมเป็นยอดหญิงของเราชาวเกียร์
วิทยาเจ้าโปรดสงสารให้ทานรัก ENTANEER หัวใจไอ้หนุ่มชาวเกียร์
ENTANEER ใจเดียว
มาสิมาสิแม่สาวรังสี เทคนิคจะทำหน้าหงิกอยู่ทำไม
มาไวมาไวแม่สาวเภสัช ช่างแต่หนุ่มวิศวะเขายังคอย
สาวมนุษย์ อย่าทำสายตาละหอยวิศวะเชิงดอยยังคอยน้องอยู่เหมือนกัน
สาวในมชแห่งนี้โปรดมีหัวใจคงมันขอให้แจ่มจันทร์รักพี่ ENTANEER
สวัสดีครับวันนี้เรามีประธานชมรมที่ว่าผู้ก่อตั้งนะครับชมรม ENTANEER เรื่องกินเราจริงจังนะครับ และเฮฮา วงเล็บเฮฮานะครับก็ นะครับต้องในนามต้องเรียกว่าพี่อาจจะโดนเป็น อุปโลกเป็นผู้ก่อตั้งไปเรียบร้อยแล้วเพราะว่าพี่อาวุโสที่สุดนะครับ
ไม่ใช่ปัญหาครับ
ก็ขอให้พี่แนะนำตัวนิดนึงนะครับน้องๆอาจจะยังไม่รู้จักแต่ผมว่าน่าจะรู้จักหมดแล้วนะครับเป็นทางการนิดนึงครับแล้วก็ เรามาเจอกันตรงนี้ด้วยอะไรอย่างไรนะครับ เชิญเลยครับ
ขอบคุณครับ ผมชื่อวิริ นามสกุลอัยรา ชื่อเล่นชื่อหยอย ส่วนใหญ่ก็ต้องเรียกพี่หยอยเพราะว่าเป็น เกียร์หนึ่ง <laughs> นะ ในชีวิตผมที่เรียนหนังสือนะครับ4 ปีไม่ใช่ดิ5 ปี จบมานี่ก็ได้สัมผัสกับน้องๆมาจนเกษียณเนี่ยนะส่วนใหญ่ก็จะได้สัมผัสแค่รุ่น1ถึงรุ่น5รุ่น6แค่นั้นนะครับ นะมีปาร์ตี้มีอะไรกันก็มีอยู่แค่นี้ นี่เป็นครั้งแรกที่ผมได้สัมผัสน้องๆนะครับ ตั้งแต่
รุ่นไหนพี่
รุ่น 2รุ่น4รุ่น5รุ่น6 จนไปถึงรุ่น31น้องหมวย
หก
สวัสดีครับพี่
น้องหมวย
น่าจะมีอ่ะ พี่ รุ่น14พี่แจ็คนี่เยอะที่สุดเลยมาไม่ จริงๆนะ ด้วยใจจริงนะครับผมไม่ได้ นั่นนะครับคือผมเชิญเฉพาะ กลุ่มปาร์ตี้อะไรนะน้องหมวย เรื่องกินเราจริงจัง แต่ปรากฏว่ากลุ่มเนี้ยนะ ชมรมเนี้ยรุ่น14มาเยอะกว่าเพื่อนเลย
จริงจังกว่าพี่
เกียร์14มาเยอะกว่าเพื่อน
มาไม่บอกด้วย ว่าจองที่นั่งพอดีนี่ไม่มีโต๊ะให้นั่ง
ใช่ต้องขอบคุณน้องหมวยกรมชลประทาน รุ่น31เป็นรุ่นน้องที่สุดหรือเปล่า น้องเล็กที่สุด
น้องที่สุดในวันนี้ครับพี่
น้องยังมีน้องเล็กกว่านั้นอีกน้องดีไซน์
น้องดีไซน์นะครับ
รุ่นติดลบรุ่นติดลบ
รุ่นติดลบ
ไอ้นั่น31/1
แต่ที่เขาบอกว่าผมไป ทุกวัน วันทุกงานน่ะไม่ทุกวันแต่ผมแก้ข่าวนิดนึง
ครับ ว่า
ว่าวันละหลายงาน ไม่ใช่วันละงาน
อันนี้ผมยืนยันได้ครับ
นี่
ครับเพราะคุณต้องไปกับผม
ใช่แล้วครับ
เป็นตัวอย่างของนายก รุ่นต่อๆไปนะครับ คือสมัยก่อนเนี่ยคือนายกนี่ก็ประมาณว่าเรา
โทษนะเดี๋ยวรุ่นต่อไปไม่กล้าเป็นนะพี่
ไม่ใช่ครับคือจัดกิจกรรมให้เรามันได้มาสังสรรค์นะอย่างนี้ผมได้
ครับ
ไม่เคยได้มาสังสรรค์ถึงรุ่น31เลย
ครับ
ใช่ไหมคิดดูแล้วกันนะครับ
ครับ
ได้แค่รุ่นอย่างมากก็5 6 7อะไรเงี้ย
ปีเลยนะพี่
สูงสุดก็แค่นี้แหละนี่
ครับ
ได้มายาวๆอย่างนี้
20 ปี
นี่ผมพยายามเขมวท้องอยู่ ดีใจครับดีใจได้เจอทุกคนครับขอบคุณที่มาร่วมในงานวันนี้แล้วก็เราจะจัดกันไปเรื่อยๆนะ
ครับพี่ครับพี่ ครับ
ไม่จำเป็นต้องเป็นใหญ่มาก เราก็จัดเป็นย่อยๆอะไรตามความชอบความถนัดของแต่ละคนนะ
ครับ
ไอ้กาดใจเดียวก็อาจจะจัดกันได้มาถึงก็มาขายของขายของกันอะไร
ก็ วันนี้
แล้วเราจะกาดใจเดียวจะปิดถนนสีลม
เป็นกาดใจเดียวคนเดิน
จัดกาดใจเดียวคนเดิน
ใช่ไหมครับ โอ้โห
นี่เห็นไหมมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้วนะครับ
นี่ผมก็มี2ใบนะครับผมซื้อไว้2ใบ
ผมสั่งซื้อไปแล้ว4ใบ
เฮ้ยกบวเขานับเป็นนาทีนะเว้ยเอาออกไป ก็นับหมดน้ำแฝงไม่ได้
นะครับถุงยางจากน้องตานะครับน้องตาเกียร์17นะครับ
หมดแล้วใช่ไหมเนี่ย
pre-order ครับ pre-order
อ๋อตอนนี้รับ pre-order แล้ว
pre-order ครับ ผมสั่งไปแล้ว4ใบ ครับพี่สุดท้ายครับ
ครับครับสุดท้ายก็
จะฝากอะไรให้กับพี่ ต้องเรียกว่าน้องๆ
ทางบ้านทางบ้าน
ทางบ้านนะครับ
คือ ก็ขอบคุณพี่แจ็คนายกสมาคมนะครับที่ได้กรุณา
ครับ
เป็นเจ้าภาพ จัดงาน
จัดกิจกรรม
จัดงานสังสรรค์ENTANEER
ไพโอเนียครับ
Pioneer
ไพโอเนียอ๋อใช่ครับเราจะมีงาน
นะครับ ให้ คือ ปกติ Pioneer เนี่ยมันก็จะมี Senior Junior
Sophomore
Sophomore Freshie มันก็ประมาณ4รุ่นก็คือเกียร์1ถึงเกียร์4อะไรเงี้ย
Freshie นะครับ ครับครับ
วันที่พี่
นะก็ แวบๆว่าทางทีมประสานงานพี่โจ๊กเนี่ยบอกว่าประมาณวันที่20 สิงหาคมนี้อะไรประมาณนี้นะครับเดี๋ยว
20 สิงหาคม ปีนี้นะครับ
ครับแล้วก็ผมอยากจะให้เป็นว่าเจ้าภาพนี่ก็คือ เกียร์1ถึงเกียร์4 ร่วมก
โอ้โห
ับสมาคมแล้วก็แขกเชิญทั้งหลายได้ทุกรุ่นอะไรเนี่ยนะครับถ้าเป็นไปได้นะครับ
แขกเชิญและแขกไม่เชิญนะครับ
<laughs> แขกเชิญคือทุกรุ่น
ที่ แขกเชิญและแขกไม่เชิญมาได้เลยนะครับ
<laughs> ครับขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่หยอยมากครับ ก็ เมื่อสักครู่เราได้ สัมภาษณ์ผู้ก่อตั้งชมรมแล้วนะครับตอนนี้เรามา น้องสุดท้องนะครับที่โดนอ้างถึงเมื่อสักครู่นี้นะครับชมรมอะไรนะครับน้องหมวย
ENTANEER เรื่องกินเราจริงจังค่ะ
นะครับขอให้น้องหมวยได้กล่าวถึงความรู้สึกที่ได้มา ร่วมหัวจมท้ายกับพี่หยอยแล้วก็พี่ๆหลายๆคนในวันนี้นะครับ
คือจุดเริ่มต้นตอนแรกเนี่ยคือเราคุยกันเรื่องกินค่ะ
ครับ
ว่าที่ไหนอร่อยยังไงเนี่ยพอดีวันนี้เราจะมากินปลาจุ่มค่ะ
ครับ ครับเอ้าทำไมถึงเป็นปลาจุ่มไม่ได้
พี่หยอย เพราะเราคุยกันเรื่องปลาจุ่มค่ะแล้วพี่หยอยบอกว่าปลาจุ่มที่เนี่ย ปลาจุ่มต้องมาที่นี่
อ๋อโอเคครับ
ที่วิเศษไก่ย่างนี่ มาถึงเราก็กินแต่ปลาจุ่มเลยวันนี้อร่อยไหมคะพี่ชิดทานยัง
หมดไป3หม้อแล้วครับโต๊ะนี้
นั่นแหละค่ะมันเด็ดมากคืออย่างอื่นก็อร่อยแต่ว่าเด็ดสุดต้องปลาจุ่มที่นี่
ครับ
ก็เลยเป็นที่มาที่ทำให้เรานัดกันแบบ
แล้ว ไม่ได้นัดหมายแล้วแอบมาด้วย
มีนัดมาแล้วแจ้งความจำนงว่าจะมาร่วมด้วยกับไม่แจ้งค่ะ
และแอบมา
แอบมากัน
รุ่นไหนก็ไม่รู้ใช่ไหม
รุ่น14เยอะสุดเลยค่ะ
เหรอครับเราไม่เห็นรู้เรื่องเลยนะเนี่ย
ไม่เพราะหนูตอนที่ให้ลงชื่อก็จะมีมาอยู่แค่12คน
อืม
แต่หนูจอง20ที่
ครับ
แล้วพี่มากันเต็มพอดี
เอ๊ะ แล้วเราต้องหิ้วอันนี้เพื่ออะไรยังไงพี่ยังงงๆอยู่
มันเป็นต่อไปมันจะเป็น ของที่ ENTANEER เราควรจะพกไว้ค่ะพี่
ใช่ไหม
ใช่
ใช่ไหม
เพราะว่ามันทำโดย ENTANEER
ใครที่อยากรู้ว่าอันนี้คืออะไร ติดตามรายละเอียดได้ในกาดใจเดียวนะครับ
กาดใจเดียวใช่ค่ะ
ถ้ากาดใจเดียวนั้นจะเจอทั้งน้องหมวยนะครับ ทั้งพี่พลนะครับ ทั้งครูมน
พี่หยอยพี่ซ่าก็อยู่ใช่
พี่หยอยนะครับครูมนคนขยันของเรานะครับ
ใช่ครูมนนี่ต้องไปเจอตัวที่เชียงใหม่ค่ะไม่สามารถจะมาที่นี่ได้
ใช่แล้วใช่แล้วใช่แล้วนะครับ แล้วในระหว่างนั้นเราก็จะเจอนายกแจ็คเข้าไปแซมอยู่เป็นระยะระยะ
นายกแจ็คเขาบอกว่า ถ้า แกจะอุดหนุนของทุกอย่างในกาดใจเดียว
ครับ
แต่ว่าให้ใส่รวมกันมาในถุงยางใบนี้
โอ้โห สงสัยต้องมีถุงยางประมาณสัก
หนูว่ากะจะเหมาสัก
หนึ่งจุลุต
ใช่หนูว่าสักหนึ่งลำรถ10 ล้อเนี่ยอาจจะไม่พอใส่หนูว่า
ใช่แล้ว แค่ของครูมนก็หมดแล้ว
ใช่ของคุณมนไม่พอใส่แน่ๆเลยเพราะถุงมันเล็กไป
นะครับ ใช่แล้วใช่แล้ว นะครับ
ใช่ค่ะ
ครับก็ สิ่งที่อยากจะฝากให้กับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆสำหรับ ENTANEER วิศวะมช น้องหมวยมีอะไรที่อยากจะฝากไว้นะครับ
ENTANEER วิศวมชเรารักกันค่ะเพราะว่าเวลามีอะไรเรามาเจอมาพูดคุยกันได้เสมอค่ะ
ครับขอบคุณน้องหมวย แม่ของน้องดีไซน์นะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
วิศวะเขายังคอยสาวมนุษย์ อย่าทำสายตาละหอยวิศวะเชิงดอยยังคอยน้องอยู่เหมือนกันสาวในมอชอแห่งนี้โปรดมีหัวใจคงมันขอให้แจ่มจันทร์รักพี่ENTANEER